ปัญหาการเผาเกิดจากฝีมือมนุษย์ มากกว่าที่จะเกิดจากภัยธรรมชาติ ก่อให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งวิกฤตระดับชาติ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนและสิ่งแวดล้อม ควันจากการเผาแพร่กระจายส่งผลเสียต่อคุณภาพอากาศในวงกว้าง จากปัญหาดังกล่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศมาตรการการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง ขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคการเกษตร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง ห้ามเผาในพื้นที่การเกษตรทุกกรณี ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง เกษตรกรที่มีประวัติการเผาในช่วงเวลาดังกล่าว จะไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการสนับสนุนหรือช่วยเหลือต่างๆของกระทรวงเกษตรทุกโครงการเป็นเวลา สอง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ยกเว้นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตร สาม ให้หน่วยงานทุกหน่วยงานที่จะดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุน และพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ให้กำหนดคุณสมบัติของเกษตรกรผู้เข้าร่วมว่าต้องไม่เป็นผู้ที่มีประวัติการเผาในพื้นที่การเกษตรตามประกาศนี้
นี่คือเผาเศษฟางเศษอย่างไรต่อซังต่ออย่างเนี่ย และซึ่งเป็นปัญหาระดับโลกได้บ่แม่นปัญหาระดับประเทศได้ ทุกประเทศก็ต้องหยุดเผาคือกัน นะครับเพราะว่ามันเกิด มลพิษ เรือนกระจกแล้วก็ที่ให้สุขภาพของพวกเขาเนี่ยไอคอกไอแคกกันอยู่เนี่ย นะครับ โรคทางเดินหายใจก็ที่ตามมาสู่พี่น้องนะครับแล้วก็ถ้าเผาเนี่ย บ่มีประโยชน์อีหยังเลยได้แต่ขี้เถ้า กับคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับแล้วก็ไปเป็นก๊าซเรือนกระจกให้พวกเขาเดือดร้อนหน้าร้อนกันร้อนฉิบหายไปพวงเลย นะครับ ถ้าเขาบ่เผาเขาที่เฮ็ดจังใดต่อสัง ก็ไถกบ นะครับไถกบ นะครับหรือที่ว่านปอเทืองลงไปก็ได้นะครับก็ที่ได้ทั้งไถกบทั้งได้ปอเทือง หรือเอาเศษวัสดุฟางพวกเนี้ย นะครับเอ่อ ไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก นะครับ แล้วก็ได้กินเห็ดพร้อม ใส่เชื้อเห็ดเข้าไปก็ได้กินเห็ดก็มีรายได้อีกนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ ได้สร้างการรับรู้ให้พี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอแวงใหญ่ ให้ตระหนักถึงผลกระทบของการเผาในพื้นที่ทางการเกษตร หันมาไถกลบตอซังเพื่อลดการเผา และยังทำลายไข่แมลงเชื้อโรคในดิน เพิ่มประสิทธิภาพการดูดธาตุอาหาร และลดปัญหาวัชพืช ส่งเสริมให้พี่น้องชาวอำเภอแวงใหญ่เพาะเห็ดฟาง โดยการแจกเชื้อเห็ดฟาง
เพื่อเป็นการส่งเสริมอีกทางหนึ่งนะคะก็คือมื้อนี้ทางเกษตรก็เลยมีแจกเห็ดและแจกหลายคนก็อาจจะเคยอบรมแม่นบ่ค่ะ
อ่า ครับครับ
เดี๋ยวอบรมวิธีเฮ็ดแล้วเนาะ จ้า จ้าหรือว่าพี่ไปสิทบทวนให้หมู่ฟังบ่
และปลูกปอเทืองในไร่นา
เอา
เพราะเป็นปุ๋ยพืชสดเพื่อบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และสร้างรายได้จากการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ พี่น้องชาวอำเภอแวงใหญ่และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์หยุดเผา เพื่อลมหายใจของลูกหลาน
เกษตรแวงใหญ่รวมใจหยุดเผา เกษตรแวงใหญ่รวมใจหยุดเผา